นี่จะกลับไปพูดถึงนะคะในเรื่องของอาจารย์สมศักดิ์ แล้วก็อาจารย์สมศักดิ์เนี่ยก็ได้พูดถึงการ พูดคุยถึงอำนาจของสวซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยพูดไปแล้วนะว่า ยุทธการในการ เดินเกมของพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาก็บอกนะคะว่าให้รออีกสิบเดือนก็คือยื้อต่อไป ซึ่งมีการวิพากษ์วิจารณ์กันมาอย่างกว้างขวาง ต่อมานะคะก็จะมีคุณนรวิทย์นะคะ น่าจะเป็นทนายนะเพราะมีเห็นเขาใส่ชุดครุยนะคะในรูปโปรไฟล์ของเขา เขาได้บอกว่าคิดผิดคิดใหม่นะสวเนี่ยไม่ได้อยู่เพียงแค่อีกสิบเดือน แต่สวนั้นสามารถรักษาการแล้วก็ยังมีสิทธิ์ในการเลือกนายกต่อไปได้ แม้รัฐธรรมนูญปีหกสิบในระบบเฉพาะการมาตราสองหกเก้าได้กำหนดวาระของการดำรงตำแหน่งของสองร้อยห้าสิบสวเอาไว้ว่าในห้าปีนั้นจะสิ้นสุดในวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ก็ตาม แต่ตราบใดที่ยังไม่มีสวชุดใหม่ก็เท่ากับว่าอำนาจของสวชุดเดิมก็ยังคงรักษาการต่อไปจนกว่าสวชุดใหม่จะเดินทางมารับตำแหน่งซึ่งเป็นไปตามรัฐธรรมนูญปีหกสิบ ในมาตราสองร้อยหกสิบเก้าวงเล็บหกบวกด้วยหนึ่งร้อยเก้า แล้วก็บอกว่าคำว่ารักษาการนั้นเมื่อได้ดูตามรัฐธรรมนูญปีหกสิบจะเห็นได้ว่าไม่มีบทบัญญัติและบทเฉพาะการใดที่ห้ามสวรักษาการหรือว่าเลือกนายกรัฐมนตรีต่อไป แม้ในประเด็นนี้จะมีความเห็นต่างแต่ก็เป็นความคิดเห็นทางกฎหมายอาจจะมีนักร้องในการส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความได้ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยต้องดูไปตามพรป.ว่าด้วยการได้มาซึ่งสวในปีหกหนึ่ง แล้วจะเห็นได้ว่ามีกระบวนการขั้นตอนมากซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาอย่างน้อยหกเดือนหรือว่าอาจจะปีหนึ่งฉะนั้นเนี่ยคาดว่าสวชุดนี้เนี่ยจะอยู่ได้ไม่น้อยกว่าหนึ่งปีครึ่งหรือว่าสองปีเป็นอย่างน้อยก็คือไม่ใช่ละไม่ใช่สิบเดือนที่ทุกคนคาดหวังกันแสดงว่ามันจะต้องถูกแขวนต่อไปนะเป็นปีครึ่งหรือว่าสองปีเป็นอย่างน้อย บอกว่าพรรคการเมืองนั้นรอได้แต่ประชาชนและประเทศชาตินั้นรอไม่ได้ก็แสดงว่า คนนี้ที่เป็นทนายนะที่ชื่อนรวิทย์อะไรแบบเนี้ยเขาต้องการจะฟาดทางพรรคก้าวไกลว่ามึงจะเอาอนาคตของประเทศไทยเนี่ยมารอสองปี เอ่อไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ใช่ว่าอำนาจสวนั้นจะจบในสิบเดือนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเป็นการบีบพรรคก้าวไกลอีกทีหนึ่งว่างั้นเถอะ ต่อมานะคะมีคุณวินยัตชาติมนตรีคุณวินยัตเนี่ยคือใครนะคะถ้าเกิดคนที่ติดตามการเมืองนานๆจะรู้นะคะคุณวินยัตชาติมนตรีก็คือทนายคนเสื้อแดงนะคะคุณวินยัตได้บอกว่าจะรอสิบเดือนเพราะว่าสวชุดนี้พ้นวาระไปก่อนน่าจะเข้าใจผิดไปกันใหญ่แล้ว ที่ผมอ่านรัฐธรรมนูญปี หกสิบ เนี่ยพบว่ามาตรา หนึ่งร้อยเก้า วรรคสาม บัญญัติเอาไว้ว่าเมื่ออายุของวุฒิสภาสิ้นสุดลงให้สมาชิกสวนั้นอยู่ในตำแหน่งเพื่อรักษาปฏิบัติหน้าที่ต่อไปจนกว่าจะมีชุดใหม่มาแทนชัดเจนว่าบทบัญญัตินี้ได้กำหนดการพ้นหน้าที่ว่าจะครบวาระจริงๆก็ต่อเมื่อมีสวชุดใหม่เนี่ยเข้ามาแทนที่ รัฐธรรมนูญในในบทเฉพาะกาล สองหกเก้า ครบวาระห้าปีนับตั้งแต่วันที่มีพระบรมราชโองการแต่งตั้งก็คือวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ตาม แต่เมื่อจะมีสวชุดใหม่เข้ามาได้ก็ต้องรอให้ชุดเก่านั้นรักษาการต่อไป ตามรัฐธรรมนูญปี หกสิบ ในมาตรา สองเก้าหก วงเล็บ หก ดังนั้นสว นะคะ สองร้อยห้าสิบ คนนี้ที่คสช.ได้มีการแต่งตั้งก็จะอยู่ในระหว่างของการรักษาการต่อไป แล้วบอกว่าจะเห็นได้ว่ารัฐธรรมนูญอ่ะขออภัยรัฐธรรมนูญปี หกสิบ ไม่มีบทบัญญัติใดเป็นข้อห้าม มิให้สวชุดเดิมนั้นได้โหวตนายกรัฐมนตรีต่อไปไว้เลย ผมจึงเข้าใจว่าสวนั้นยังโหวตรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีที่เป็นแคนดิเดตได้อยู่ อย่าหลงประเด็นเข้าใจผิดนะครับ งานนี้ใครอยากรอก็รอไป แต่ว่าจะต้องอ่านทาง กฎหมายให้ดี นะควรเนี่ยตั้งรัฐบาลให้ได้ให้ประเทศนั้นเดินหน้าต่อไปเป็นหนทางที่ดีกว่า ก็อันนี้บอกตามตรงนะเขาตีความได้ชัดเจนมากว่าทนายวิญญัติเนี่ยเขาเป็นทนายคนเสื้อแดง ซึ่งเขาก็สนับสนุนไปทางแดงหรือว่าสนับสนุนไปทางทักษิณนั่นเอง ถ้าจะมองดูเนี่ยก็เห็นชัดเจนนะคะว่าทั้งสองท่านเนี่ยก็ออกมาชี้เป้าว่า พรรคก้าวไกลเนี่ยมึงมึงมึงสมควรอัปเปหิตัวเองไปเป็นฝ่ายค้าน ไม่สมควรที่จะมาถ่วงพรรคเพื่อไทย นะแล้วก็จง จงหลบทางไปให้เขาเนี่ยได้ตั้งรัฐบาลกัน ในเมื่อมึงเนี่ยไม่มีใครเขาเอานะก็หลบไป ก็คุณดูแล้วกันเนี่ยแหละคุณคุณคุณดู เขาเรียกว่าอะไรอ่ะการเคลื่อนไหวของคนเสื้อแดงกันละกันคุณดูการเคลื่อนไหวของของประชาธิปไตยจอมปลอมดีไหมเออก็ลองดูแล้วกันนะคะว่า ต่อไปนี้เราจะเรียกทักษิณว่าอะไรดีต่อไปนี้เราจะเรียกคนเสื้อแดงว่าอะไรดีนะก็ลองดูแล้วกัน ต่อมานะอาจารย์สมศักดิ์นะที่ได้โพสต์สองภาพเนี้ย บอกว่าพูดถึงมาตราที่เชื่อกันว่าสวนั้นจะหมดอำนาจในการเลือกนายกนั้นผมอ่านยังไงก็ไม่ได้อย่างนั้นอย่างมากก็คือเขียนไม่ชัดซึ่งก็คงจะส่งให้รัฐธรรมนูญตีความแล้วก็คงจะออกมาว่าให้อำนาจในการเลือกต่อไปก็คืออย่างที่เราพูดไงเรารู้อยู่แล้วว่า มีชัยนะคะหรือว่า วิษณุเครืองามพวกนี้เป็นเป็นเขาเรียกอะไรเป็น เป็นหัวกะทิของคนที่เล่นคำเก่งในภาษากฎหมายเพราะฉะนั้นในการที่เขาฟอร์มทีมขึ้นมาเพื่อที่จะ สร้างไอสูตรอุบาทอันนี้ขึ้นมาก็คือรัฐธรรมนูญปีหกสิบเนี่ยเราเชื่อว่าเขาเขาเก่งในเรื่องภาษากฎหมายในการที่จะเขียนให้มันกำกวมแบบนี้แหละเพราะฉะนั้นคุณเห็นไหมคะว่าตลอดเวลาเนี่ยเขาวางหมากเอาไว้แล้วมีมองว่าสองคนนี้นะไอ้พวก กูรูกฎหมายของเขาเนี่ยเขามองไว้แล้วไงว่า ไอ้ภาษากฎหมายที่มันมีช่องโหว่ช่องว่างอะไรพวกนี้มันจะนำพาให้เขาสามารถเป็นศรีธนญชัยในการลอดช่องต่อไปเรื่อยๆเห็นไหมคะก็คืออาจารย์สมศักดิ์ก็มองเลยว่าเออมันมันไม่ชัดเจนอะแต่สุดท้ายแล้วก็คงเขาก็คงจะใช้อำนาจองคาพยพของเขาในการตีความแหละว่า อำนาจสวยังสามารถรักษาการต่อไปได้ นะคะแล้วก็เนี่ยแหละโหวตโหวตโหวตต่อไปเรื่อยๆนะอย่างต่ำๆก็สองปีอะคุณคิดดูเพราะฉะนั้นมี่ถึงได้พูดไงว่ามันมันหมดหนทางจริงนะถ้ามองเกมเนี่ยคือเราเราเรารู้เลยว่าเขาเขาปิดดีลกันไปเรียบร้อยแล้วอะเออนะก็อันนี้คือสิ่งที่ มี่ จะนำมาเสนอให้ทุกคนได้ทราบนะคะต่อมานะคะก็อาจารย์สมศักดิ์เนี่ยโพสต์แบบรัวๆเลยนะคะ เมื่อประมาณเดี๋ยวนะ เมื่อประมาณ หนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานะอาจารย์สมศักดิ์บอกว่าผ่านไปแล้ว สองสาม ชั่วโมงธนาธรก็ไม่ออกมาแก้ตัว อาจารย์สมศักดิ์เขาขอตีความเองนะอันนี้ต้องบอกก่อนนะเป็นการตีความของอาจารย์สมศักดิ์เองอาจารย์สมศักดิ์บอกว่าแสดงว่าธนาธรเนี่ยต้องออกไปพบทักษิณมาจริงๆธนาธรเนี่ยคุยกับทักษิณเรื่องอะไรสมัยก่อนมีคนบอกว่าให้พักเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองเอาไว้เพื่อทำการแลกกับการร่วมรัฐบาล ผมเนี่ยไม่เชื่อแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยผมต้องฟังหูไว้หูแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแนวแนวทางของอาจารย์สมศักดิ์นะก็ไม่ว่ากันก็คืออาจารย์สมศักดิ์ก็ยังไล่บี้ธนาธรนะเนาะให้ออกมารับผิดหรืออะไรเงี้ยแต่ว่ามี่ไม่ได้ไปโฟกัสตรงนั้นไงก็คือใดๆจะคุยหรือไม่คุยเนี่ยมันมันมันไม่เกี่ยวอ่ะก็คือเนี่ยมันมันฟาดออกมาตรงๆแล้วว่า คือไม่ได้ไปต่อแล้วว่าเออเราเราก็ไม่เข้าใจว่าจะ จะจะไปบี้ทำไมก็คือเหมือนกับว่าจะดีลหรือไม่ดีลเนี่ยมาดูที่ผลลัพธ์ดีกว่าว่าสุดท้ายแล้วเขาสกัดพิธามันก็จบนะคะอืม แล้วก็อาจารย์สมศักดิ์ขยี้ต่อนะคะใน อ่ายี่สิบหกนาทีที่ผ่านมานะคะบอกว่า ขอให้ลองคิดดูดีๆก้าวไกลเนี่ยยังไม่เคยมีท่าทีในการตอบโต้เสรีพิสุทธิ์ตรงๆเลย ท่าทีต่อพรรคเพื่อไทยตรงๆก็ไม่มี ที่มีการจัดชุมนุมในวันก่อนเนี่ยมันไม่ใช่ของพรรคมันเป็นท่าทีของมวลชนถ้าจะถามว่าตกลงพรรคก้าวไกลนั้นมีท่าทีอะไรที่ชัดบ้าง ก็อาจารย์สมศักดิ์ก็มองว่าเอออาจจะตอบได้ว่าไม่มี นะซึ่งถามว่า เอ่อมี่เคยออกมาอธิบายตรงนี้ไหมก็เคยมี่ก็พูดแล้วเมื่อวานนี้มี่ก็พูดเมื่อเช้ามี่ก็พูดอ่ะเนาะมี่ก็บอกแล้วว่า สลิมหรือว่าพรรคเพื่อไทยทั้งหลายแหล่นะพยายามที่จะ บอกว่าการเคลื่อนไหวของทะลุวังเนี่ยเป็นท่าทีของพรรคก้าวไกลเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ เราเคยพูดแล้วว่าให้แยกกันนะ ทะลุวังเนี่ยเขาโมโหตรงที่ว่าเขาเลือกพรรคก้าวไกล เพราะว่า ไม่ไม่ได้ว่าชอบพรรคก้าวไกลนะ แต่เขามองว่าพรรคก้าวไกลนั้นน่าจะเป็นขีดสุดที่สุดของพรรคการเมืองตอนนี้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมัน no choice ในการเลือกนะก็เลือกไปอย่างนั้นแหละทั้งที่จริงๆตลอดเวลาเขาก็ตำหนิพิธาตำหนิ พรรคก้าวไกลนะว่าไม่สุดลิ่มทิ่มประตูยังไม่ที่สุดของที่สุด แต่ก็เลือกเพราะว่ามันดีที่สุดนะตอนนี้ แต่กลับกลายว่าพอเลือกเสร็จแล้วก็อย่างที่บอกเจอสูตรอุบาทนะคะรัฐธรรมนูญปี หกสิบ หรือว่าอำนาจสองร้อยห้าสิบ สว ก็เลยด้วยความไม่พอใจและเขาเนี่ยเป็นมวลชนอิสระที่มีความ สุดลิ่มทิ่มประตูนะคะไม่เคยตกอยู่ใต้อานัตของใคร เพราะฉะนั้นอย่าบอกนะคะหรือว่าอย่าโยงว่าเป็นก้าวไกลส่งมา เพราะว่าตลอดเวลาเขาก็ด่าพรรคก้าวไกลว่าไม่ได้ดั่งใจเขานะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่เคยทำตามคำคำสั่งของใครแน่นอน เขาจะทำในสิ่งที่เขาอยากจะทำนะเราเห็นได้ชัดว่าในการเคลื่อนไหวของหยกเนี่ยก็ไม่มีใครสามารถที่จะไปสั่งการได้เพราะหยกเนี่ยเขาตัดสินใจด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นครั้งนี้ก็เป็นการตอกย้ำให้เห็นนะคะว่าขอสำทับอีกทีว่าการเคลื่อนไหวของพรรค เพื่อไทยที่ที่วันนั้นมีการไปบุกอ่ะมันเป็นการเคลื่อนไหวในกลุ่มของมวลชนอิสระก็คือในนามของ ทะลุวังนะคะหรือว่าโยกตะวันสายน้ำนะคะ ก็เนี่ยแหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ได้ยึดโยงมันไม่ได้เกี่ยวข้อง มันไม่ได้มีคำสั่งพรรคก้าวไกลอยู่ดีเพราะฉะนั้นในสิ่งที่อาจารย์สมศักดิ์พูดเนี่ยก็อาจจะถูกนะที่บอกว่ายังไม่ได้มีท่าทีที่ชัดเจนของทางพรรคก้าวไกลในการตอบโต้พรรคเพื่อไทยก็ดีหรือว่าทางเสรีพิสุทธิ์ก็ดี นะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องขอบอกเลยว่ามีก็มองว่าเขาก็คงจุกอะนะเขาคงพูดไม่ออกอย่างที่บอกว่าพอเห็น ในท่าทีของหมอชลน่านนะคะความกลับกรอกความตบัดสัตว์ความกลิ้งไปกลิ้งมานะคะของ อดิศรเพียงเกตของวันนอของอะไรก็คงพูดไม่ออกอ่ะคือเหมือนคล้ายๆว่าเขาคงรู้ชะตากรรมของตัวเองอยู่แล้วนะคะซึ่ง หลายๆการสัมภาษณ์เนี่ยเราเราก็เห็นนะนะว่าคุณคุณมี่มองว่าคุณพิธาก็คงเข้าใจดีสภาล่างสภาสูงนะแล้วก็เหมือนกับทุกคนเนี่ยตบเท้าออกมาพูดในลักษณะเดียวกันว่ากูไม่เอามึง อ่าไม่ว่ามึงจะ เอาหรือไม่เอามาตราหนึ่งหนึ่งสองยังไงกูก็ไม่เอามึงเพราะกูก็มองว่ามึงเป็นบุคคลอันตรายที่ไม่ได้รักชาติศาสน์กษัตริย์นะคะก็เรียกว่าไปแตะกองทัพนะคะไปแกะ อ่าไปไปไปแตะอู่ข้าวอู่น้ำไปแกะ ถึงเขาเรียกว่าอะไรอะความศักดิ์สิทธิ์ของเขาไปแก้ ไปปฏิรูปอะไรเงี้ยเขาไม่เอาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือถึงแม้ไม่มีมาตราหนึ่งหนึ่งสองก็ตามนะ เมื่อวานนี้เนี่ยบังเอิญมี่ได้ไปฟัง มีคนแชร์มาอยู่คลิปหนึ่งโอ้โห ด่าแบบรุนแรงเลยนะ ผ่านทางด้าน Twitter นะคะเอ่อมี่ก็เลยส่งไปให้ อ่าคนข้างหลังดูเหมือนกันนะว่าโอ้โหตกใจมาก เป็นผู้ชายนะแล้วด่าแบบหยาบๆคล้ายๆแล้วก็ด่าแบบแบบ แบบมุทะลุอะ ว่าเฮ้ยกูเนี่ยไม่ได้เลือกให้มึงเนี่ยไปแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะกูเลือกให้มึงเนี่ยไปแก้ปากท้องนะ เออทำอย่างนี้ได้ไงทำไมทิ้งคนอื่นไม่ใช่ว่าคุณเนี่ยไปในเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสองอย่างเดียวอะไรแบบเนี้ยซึ่งมันไม่ใช่ไงเราเคยพูดมาแล้วว่าถึงแม้ว่าคุณไม่แตะมาตราหนึ่งหนึ่งสองเขาก็ไม่เอาเพราะคิดว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยมันเป็นพรรคที่อย่างที่บอกไงว่าต้องการที่จะเข้าไปแก้ระบบทั้งหมดเลยแก้แก้โครงสร้างนะคะแก้ไปแตะในเรื่องของการยกเลิกการเกณฑ์ทหาร ในเรื่องของกองทัพความโปร่งใสอะไรต่างๆนานาตั๋วช้างสวยอะไรพวกนี้เห็นไหมคะว่าเขาก็ไม่ชอบไงอยู่ๆไปแตะหม้อข้าวหม้อน้ำของเขาอะเขาก็ไม่ชอบแต่ประชาชนที่ไม่ไม่ตาสว่างแล้วก็ไม่ไม่ เขาเรียกอะไรไม่ได้รู้เรื่องเลยไม่ได้ภาษาการเมืองเลยคุณก็ออกมาด่าข้างๆครูๆแบบนี้แล้วถึงได้พูดไงว่าต่อให้พิธาไม่แตะมาตราหนึ่งหนึ่งสองเขาก็ไม่ปล่อยพิธาไว้ค่ะนะคะ แล้วก็ยังมีการเข้าใจผิดอยู่เยอะมากนะมีก็เห็นพวกบรรดาสลิ่ม พวกเขาเรียกอะไรนะสลิ่มที่มีสามีเป็นฝรั่งนะคะก็ออกมาด่าถมถุยกันเต็มไปหมดเลยหาว่าพิธาเนี่ยไปยกเลิกการเกณฑ์ทหารยกเลิกไปเพื่ออะไรแล้วคุณจะเอาทหารที่ไหนปกป้องคือพวกนี้เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหม พวกเขาเรียกว่าบัวเต่าถุยขอใช้คำว่าบัวเต่าถุยก็คือ ไม่ได้ภาษาทางด้านการเมืองไม่ได้ภาษาในการรับสาร ฟังแล้วก็ไม่เข้าใจ นะเป็นคนที่มีปัญหาทางด้านการรับสาร ตลอดเวลาเราเคยพูดแล้วว่าเราไม่ได้หมายถึงว่าจะยกเลิกการมีทหาร แต่เราจะยกเลิกการเกณฑ์ทหารเพื่อให้มีการสมัคร นะโดยใช้สวัสดิการที่จะทำให้คนเนี่ยยอมรับได้หรือว่าจูงใจในการที่จะอยากเข้าไปเป็นทหาร โดยไม่บังคับแต่จะมีสวัสดิการที่คุณเนี่ยจะเห็นแล้วตาโต แบบอยากเข้าไปเป็นด้วยความสมัครใจ แต่พวกสลิ่มที่มีสามีฝรั่งพวกนี้นะอวดอ้างว่าตัวเองเนี่ยอยู่ที่สวิตอ่ารู้อะไรต่างๆดีมาก จนสุดท้ายแล้วเนี่ยต้องกลับมาอยู่ใต้ร่มพระบารมีอะไรประมาณนี้เขาก็จะพูดว่า ตัวเขาเนี่ยรู้ดีทุกอย่างคนนี้เป็นคนที่แอบอ้างว่าเขาเนี่ยตาสว่างเพราะเขาเนี่ยได้รับพระมหากรุณาธิคุณ โดยที่ว่า ได้รับเที่ยวบินนะในการรับกลับมาในช่วงของโรคระบาดตอนนั้นน่ะถ้าทุกคนตามอยู่จะจำได้ใช่ไหมคะมีคนมีการเต้าข่าวว่าเออมีครอบครัวสลิ่มเนี่ยซึ่งในพระมหากรุณาธิคุณพอได้รับ การการรับกลับมาว่าในช่วงของโควิดหรืออะไรตอนนั้นน่ะแล้วก็เขาก็ออกมาพูดนะคะมี่ได้ไปฟังคลิปเปิดใจของเขาอ่ะเขาบอกว่า สาเหตุที่เขาตาสว่างเนี่ยเพราะอะไรตาสว่างจากการตาสว่างนะเออคืออะไรเหรอลองฟังกัน เขาบอกว่า โอ้ยเดี๋ยวไม่เหนื่อย เขาบอกว่าเขาตาสว่างจากการตาสว่างเพราะตอนนั้นเขาอยู่ที่ต่างประเทศแล้วมีคนที่ต่างประเทศ คนไทยอะไรประเภทนี้ที่อ้างว่าตัวเองตาสว่างเนี่ยส่งรูป รูปลับเฉพาะอะไรแบบเนี้ยรูปเกี่ยวกับที่เราก็เคยพูดถึงนะรูปหรือว่าคลิปอะไรริมสระหรือว่ารูปของศรีรัตน์อะไรประมาณนี้เขาบอกเขาได้เห็นแล้วเขาตกใจมากเลยแล้วตอนนั้นน่ะเขาบอกว่าเขามีอาการตาสว่างก็คือเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าเออเขามีความคิดไม่ดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ แต่หลังจากที่เขาเนี่ยได้ศึกษาโอ้โหนี่เขาใช้คำว่าเขาแบบ ไปศึกษาข้อมูลหาความรู้จากอินเทอร์เน็ตเขาได้รู้นะว่าพวกนี้เป็นเรื่องโกหกทั้งเพแล้วมีอยากจะให้ทุกคนตั้งใจฟังดีๆว่าไอ้สิ่งที่เขาออกมาอธิบายเนี่ยคือมันตลกมาก คือเขาพูดแนวนองว่า เขาเนี่ยไปหาข้อมูลจนกระทั่งเจอ คลิป ในการ รู้ว่ามันเป็นการตัดต่อ เฮ้ยตัดต่ออะไรก่อนคือคล้ายๆว่าเขากำลังจะพูดว่า ไอ้คลิปอ่าลายสักอะไรพวกนี้มันเป็นเรื่องลวงโลกซึ่งเห็นไหมสุดท้ายมันก็มาตายน้ำตื้นตรงที่ว่าพวกคุณเนี่ยก็แสดงความง่าวออกมาโดยการที่ว่าคุณบอกว่า พระองค์ท่านเนี่ยเนื้อตัวขาวสะอาด ไม่ได้มีรอยสักอะไรเลยแล้วเขาก็อนุมานว่าแสดงว่ามันเป็นการตัดต่อไงมิถึงได้บอกว่าคุณดูแล้วกันเนี่ยคือตรรกะความคิดของเขามันทำให้เราเห็นเลยว่ามันตื้นเขินมาก คือเราเคยพูดไปแล้วว่ามันก็ไม่แปลกในการที่คุณจะไปเห็นว่าเนื้อตัว กษัตริย์เนี่ยไม่มีรอยสักเพราะเราได้พูดไปแล้วว่า มันเป็นการติดแทททูแบบชั่วคราวมันเป็นการแบบเหมือนลอกลายประมาณนี้แต่คุณดูนะนี่ในปี สองพันยี่สิบสาม นะสลิ่มก็ยังมีแนวคิดแบบนี้แล้วเขาอวดอ้างว่าเขาเนี่ยฉลาดมากเขาอยู่ที่สวิตมานานเขาเป็นเจ้าของธุรกิจนู่นนี่นั่นมี่ก็เลยมีความรู้สึกว่าเออพอเราฟังพวกนี้แล้วเรารู้สึกเวท เรารู้สึกเวทจริงๆเรามีความรู้สึกว่าเนี่ยในการที่คุณพยายามแอบอ้างว่าคุณ รู้หมดเลยแล้วรู้ว่ามันเป็นการตัดต่อรู้ว่ามันเป็นการใส่ร้ายมี่ก็เลยมีความรู้สึกโอ้โหมันมันเวทกำลังสองอะ โอ้โหแล้วการตลอดเวลาที่พูดนะจะแบบว่า เขาเรียกอะไรอะแสดงออก เล่นหูเล่นตาว่าแบบตัวเองเนี่ยแบบฉันรวยฉันรู้ดีฉันอะไรแบบนี้เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเออเนี่ยมันก็ได้แค่นี้แหละคนที่ปกป้องสถาบันคือคุณก็แสดงความ ความรู้ที่คุณมีอยู่มันก็มีแค่นี้จริงๆไงเขาก็เลยอนุมานเอาว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นขบวนการใส่ร้ายเอ่อเป็นขบวนการตัดต่อบางคนก็มาคอมเมนต์เยอะแยะไปหมดเลยนะใช่ใช่ใช่มันเป็นการตัดต่อเนื้อตัวท่านเนี่ยไม่มีแทททูอะไรเลยนะคะแล้วก็บางคนก็พูดถึงขนาดว่า รูปศรีรัตน์ที่ปรากฏออกมาเนี่ยเป็นเป็นรูปของการใส่ร้ายเป็นการตัดต่อเอาสัญลักษณ์ ของ ของพระบรมอ่ะเพราะว่าถ้าถ้าทุกคนเคยได้ได้เห็นรูปอันเนี้ยที่มี่มี่ก็เคยได้เห็นเป็นร้อยร้อยรูปเลยนะเป็นรูปของศรีรัตน์ที่ถ่ายเป็น อ่าเป็นเป็นในที่ที่สามารถจะบ่งบอกได้ว่าน่าจะเป็นสถานที่ของ เก้าศูนย์สี่ หรือว่าเป็นที่ ที่วังนั่นแหละเพราะว่าข้าวของข้าวของเครื่องใช้อะไรพวกนี้มันบ่งบอกไง แล้วก็มีสัญลักษณ์อะไรที่มันบ่งบอกว่าเป็นเป็นในรั้วในวังอะไรประมาณนี้ แต่ว่าคนพวกนี้เขาไม่ยอมรับไงเขาพูดแนวนองว่าเนี่ยคนบ้าอะไรจะเอาไอเนี่ยสัญลักษณ์พวกนี้มามามาวางไว้ทั่วไปหมดเลยแล้วแล้วมันใช่บ้านธรรมดาที่ไหนอ่ะเอออันนี้ต้องถามก่อนว่าคุณเนี่ยใช้ ใช้ความคิดคุณหรือเปล่าในการวิพากษ์วิจารณ์ถูกไหมคะคือบ้านธรรมดาเนี่ยแน่นอนนะคะบางคนเขาก็มี เราจะกล่าวถึงอะไรดีอะสมมติว่าข้าราชการก็แล้วกันบ้านไหนที่เป็นข้าราชการบ้านไหนที่เป็นตำรวจบ้านไหนที่เป็นอัยการคุณสังเกตไหมว่าคนพวกนี้เขาจะมีความภาคภูมิใจเขาก็จะวางพวกนี้แหละตราตำรวจนะคะโล่หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันบ่งบอกตัวตนน่ะ นักกีฬาก็ใช่นะคุณสังเกตไหมคนไหนที่เป็นนักกีฬามีเหรียญทองมีอะไรก็จะขุดมาวางเต็มไปหมดเลยอ่ะในเอ่อเขาเรียกอะไรนะในตู้ไม้ในตู้โชว์คือจะมีความบ่งบอกตัวเองอันนี้ก็เหมือนกันค่ะในวังเพราะฉะนั้นเนี่ยสถานที่ในวังก็เหมือนกันก็จะต้องมีไอ้พวกการที่บ่งบอกเอ่อความเป็นในวังของเขาอ่ะมันมันเป็นเรื่องที่เบสิกมากๆอ่ะแล้วเขาก็พยายามเนี่ยพูดว่าไอ้รูปพวกนี้เป็นรูปใส่ร้ายสีรัดซึ่งถ้าเกิดทุกคนได้ดูอ่ะคือมันไปถึงเนื้อในอ่ะไปถึง ไปถึงเครื่องในหมดแล้วอ่ะคือเห็นหมดเลยอ่ะก็นี่แหละก็คือสิ่งที่บ่งบอกไงว่าไม่อยากจะบอกแค่นั้นเองว่า ส่วนมากตรรกะสลิ่มจะเป็นประเภทนี้แล้วไม่สามารถที่จะอธิบายอะไรได้เลยนะคะเวลาที่ อธิบายเนี่ยมันก็จะดูข้างๆคูๆหรือว่าตอบโจทย์ไม่ได้ เพราะเราได้เคยอธิบายไปแล้วว่ามันไม่ได้หมายถึงว่าท่านเนี่ยสักจริงแต่ ภาพที่มันหลุดออกมาเนี่ยก็คือเป็นภาพที่ว่าท่านอาจจะมีความแฟนตาซีในการเอ่อลอกลายนะคะเพราะว่า ทั้งเนื้อตัวของตัวเองยังไม่พอนะคะก็คือเจ้าคุณพระก้อยเนี่ยก็เหมือนกันก็คือลายพร้อยไปหมดเลย แล้วเราก็ไม่ได้บอกไงว่าเจ้าคุณพระหรือว่ากษัตริย์วชิราลงกรณ์เนี่ยเขาสักจริง แต่มันเป็นความสนุกสนานในการนึกจะแฟนตาซีก็เลยทำในลักษณะแบบเออดูแบดแบดนิดนึงอะไรประมาณนี้ก็แค่นั้นเองแต่คุณดูนะว่าตรรกะสลิ่มก็โยงใหญ่นะคะว่ามันเป็นทฤษฎีของการล้มเจ้าหรือว่าความพยายามในการตัดต่อไม่ว่าจะเป็นภาพอะไรก็แล้วแต่นะแต่ว่าโอเค สิ่งที่มี่ต้องการจะอธิบายก็คือเนี่ยแหละก็คือตรรกะของสลิ่มมักจะเป็นแบบเนี้ยอะไรที่มันย้อนแย้งหรืออะไรที่มันไม่เป็นเหตุเป็นผล ซึ่งเขามีความภาคภูมิใจในการตาสว่างที่เขาอ้างว่าเขาตาสว่างจากการตาสว่างนะเขาบอกว่าเป็นการตาสว่างแบบจอมปลอมเขาบอกว่าคนในต่างประเทศเนี่ยเยอะมากที่มีการส่งต่ออันนี้แต่ว่าตอนนี้เขาฉลาดแล้วเขารู้แล้วว่ามันเป็นขบวนการใส่ร้ายทางสถาบันนะคะแล้วก็ตอนนี้เขาออกมาฟาดงวงฟาดงาอย่างเต็มที่เลยนะออกมาทำคลิปแล้วเขาก็มองว่าเขาเนี่ยเป็นบุคคลชั้นสูงฉันเนี่ยร่ำรวยเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วก็ถึงแม้ว่าเคยกินดีอยู่ดีมีคุณภาพชีวิตที่ดีจากสวิตเนี่ยตอนนี้ก็กลับมาอยู่ใต้ร่มพระบารมีนะกลับมาอยู่ในประเทศไทยแล้วก็มีบ้านใหญ่โตเป็นเศรษฐีนีนะคะมีธุรกิจของตัวเองมีการส่งออกสินค้าไปยังต่างประเทศแล้วก็สามีเนี่ยก็อ่าเขาเรียกอะไรไม่ใช่ไม่ใช่แบบคนสูงอายุนะไม่ใช่ติดเตียงนะเป็นเป็นเขาเรียกอะไรเป็นฝรั่งรูปหล่ออะไรเงี้ยเขาเขาก็เลยบอกไงว่าเดี๋ยวก่อนแบบช้าก่อนฉันเนี่ยมีอะไรเหนือพวกเธอทุกอย่างเลยแล้วแล้วแล้วเอาอะไรมาด่าฉันอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เลยแบบพยายามที่จะออกคลิปเลคเชอร์พวกบรรดาสามกีบอะไรเงี้ยแต่ว่าเนี่ยแหละคือความย้อนแย้งของเขานะคะมี่ก็นำมาฝากทุกคนได้ลองพิจารณาดูนะคะก็อันนี้ก็อีกส่วนหนึ่งนะคะ